เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงมหัศจรรย์สมุนไพรต้องบอกเลยว่ามหัศจรรย์จริงๆตัวตุ๊กตาเองก็ตั้งใจเหมือนกันว่าวันนี้จะมาซื้อให้คุณพ่อคุณแม่กิน
ครับผม
เพราะว่าวันก่อนค่ะที่อาจารย์เนี่ยได้มาออกในรายการสวยกำลังสอง
ครับ
อืม
อาจารย์ไม่ทันสาย เขาบอก
หมดเกลี้ยงเลย
ลดให้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ขายดีมากอาจารย์ภูริศนะคะมากี่ครั้งไม่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทำเขารวยไม่รู้เรื่อง
อืม ซื้อซ้ำซื้อยอดสั่งจองนี่เอาแบบชนิดที่แบบว่าของขาดตลาดกันไปเลย
แต่คราวนี้อาจารย์บอก ใช่ แต่คราวนี้อาจารย์บอกว่าผมไม่ทำให้คนอื่นแล้ว
ครับ
ครับ
อาจารย์จะทำให้ตัวเอง
ครับ
และอาจารย์ใช้เวลาคิดค้นตัวนี้คุณผู้ชมมันนานมากเชื่อไหมคะว่ากินแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยใครที่ทำงานหนักออกกำลังกายอย่างตุ๊กตาเนี่ยทำนาเนี่ยนะคะทุกวันนี้เนี่ยนะคะลงไปก้มก้มเงยเงยเกี่ยวคงเกี่ยวข้าว
อืม อืม
ขอบอกว่าไม่แล้วก็เดี๋ยวต้องให้อาจารย์พูดที่พูดให้ฟังเลยว่าไอ้ตัวสาหร่ายแดงเนี่ยมันคืออะไรสวัสดีอาจารย์ภูริศก่อน
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดี
อาจารย์
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ทำให้ผลิตภัณฑ์อื่นเขารวยเยอะมาก
ครับ
ตอนนี้นึกยังไงมาทำเอง
ครับ อืม
คือคือจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมาอยู่ในเมืองไทยประมาณสี่ปีแล้ว
เห็นบอกตัวนี้คิดค้นมานานมาก
อืม
นะไม่ใช่เพิ่งมานะครับ
ครับ
ไอ้ผมอยากทำอยู่แล้วล่ะเพราะเห็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้แ
สาหร่าย
อืม
ต่เราไม่มีเวลา
แดง
ครับ
ไปทำแต่พอดีช่วงนี้หลังจากว่างจากภารกิจตรงนั้นมาเราก็มีเวลาที่จะมาทำ
อืม
ครับ
อืม
เรามา
คือสาหร่ายแดงเนี่ย
ครับ
การการค้นคว้าครั้งแรกเนี่ยเขาบังเอิญไปเจอปลาไซมอน นักวิทยาศาสตร์ว่าทำไมปลาไซมอนถึงเป็นปลาที่กระโดดได้สูง
อืม
ปลาแซลมอนไอ้ที่เนื้อมันอร่อยๆเขามากินปลา
อื ม
ครับ
ดิบกันแล้วมันแพง
ตัวอย่างนี้นะคุณ
เนื้อสีส้มๆ
แพงแพงตัว
ตัว
แพง
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ยาวๆอืม
ๆบ้านเรานี่เป็นปลาเลี้ยงนะได้ผลน้อยนะ
โอ้บ้ามันต้องเป็นปลาที่
ต้องปลาธรรมชาติ
ครับ อืมอืมอืม
ปลาธรรมชาติมันจะแข็งแรงมากมันจะโดด
มันจะอยู่แถวมันจะอยู่แถวพวกพวกนอร์เวย์พวกเอ่อนอร์เวย์เนี่ยปลาพวกนั้นนะฮะแซลมอนอืม
ไต่หน้าผาขึ้นไปเพื่อวางไข่บนชั้นน้ำตก ครับใช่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  ครับปลาทางญี่ปุ่นก็มีเยอะ
อืม
นะมันโดดขึ้นทีสองเมตรสามเมตรเนี่ย
ครับ
เพื่อไปวางไข่บนหน้าผาเหรอ
เพื่อขึ้นไปวางไข่ เขาบอกว่ามันสปริงตัวขึ้นไปได้อย่างไร
อืม
อุ้ย
เขาก็เลยเอาเนื้อมาผ่าดูปรากฏว่าข้างในมีสารแอสตาแซนทีน
ฮะ
นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นค้นว่าสารแอสตาแซนทีนมันอยู่ที่ไหนกันแน่ไปพบในสาหร่ายชนิดหนึ่งชื่อว่าเฮมาคอคคัส
อ๋อ ครับ ครับ
สาหร่ายนี้ ไม่ใช่สีแดงนะ
อืม
อ่ะ
แต่ว่าพอมันเจอแสงอาทิตย์จับมาใส่ขันไว้อย่างเงี้ยสมมุตินะฮะแล้วปล่อยแสงอาทิตย์ไปไปเผามันนี้นะ
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะ
มันจะหลั่งสารสีแดงมาปกป้องตัวมันเอง
อืม
อ๋อก็เลยเรียกสาหร่ายแดง
ไอสารตัวนี้ เอ่อเขาเลยเรียกว่าสาหร่ายแดง
ก็เลยเรียกว่าสาหร่ายแดงครับ
ครับสารตัวนี้แหละที่พอเราทานเข้าไปนะคนที่ทำงานหนักคนที่ยกไอ้หิ้วอะไรหนักอยู่ข้างเดียว
หิ้วของหนักคนที่แบก
อืม
นะ
ของแบกข้าวสารหรือคนที่แบบ
เออ
สะพายกระเป๋าหนักๆหรือคนที่แก่แล้วเนี่ยเขาต้องมีอาการ
ครับ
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 ปวดตามข้อปวดตามกระดูกเออ
มันเกร็ง มันล็อกไง
อืม
นิ้วมันล็อกต้องดึงออก อะไรที่มันมันมันล็อกตัวเนี่ยแขนแล้วโอ้โหมันล็อกตรงเนี้ย
โอ้บางทีมันเคยเป็นนะ
หมุนแขนอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยหมุนแขนอย่างนี้
เออ
บางที
ไม่ได้
แม่ตุ๊กตาเป็นหมุน
มัน
นะ
แขนข้างนี้ไม่ได้
เป็นนี่ไงคุณมันเป็นพวกพังผืดมันเกาะ
พังผืดใช่
พังผืดเกาะ
เออ
สะบักจม
ครับ
เออ
เส้นเอ็นยึด
ครับ
เอาถูกไหม
อะไรแบบนี้
นี่แหละ
อาจารย์
พอทานสาหร่ายแดงมันจะไปจัดการพวกพังผืดพวกนี้หมดเลย
อ๋อมันเหมือนไปเลาะ
นะแล้ว
อืม
พังผืดแต่เราไม่ต้องแล่เลาะออกมาถูกไหมฮะ
คล่อง ไม่ต้อง เราไม่ต้องผ่าฮะไม่ต้องผ่า
อืมไม่ต้องไปผ่าตัด
มันลอกให้ทำให้เราสามารถเดินวิ่งคล่องเนี่ยภายในเจ็ดวันเริ่มรู้ตัวเลยนะ
อืมอืมอืม โอ้ โอ
อย่าว่าหายเลยเอาว่าเจ็ดวันนี้คุณรู้เลยว่าคุณเคลื่อนไหวคล่องมาก
้ ครับ อืมอืมอืม
เออ
เราสังเกตสังเกตอีกอย่างว่าคนที่สมองไม่ดีหรือมีปัญหาเรื่องสมอง
อืม ครับ
สมองเริ่มฝ่อหรือเด็กปัญญาอ่อนไปแล้วแต่พวกนี้จะแข็งแข็งเดินทื่อๆแข็งแข็งจะ
เออ
ขาดความอ่อนไหวขาดขาดความพลิ้ว
เออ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  ครับ
อืม
อืม
เจอสาหร่ายแดงเดี๋ยวก็พลิ้วแล้ว
แสดงว่าตัวนี้จริงๆมันก็เข้าไปช่วยบำรุงเรื่องของสมองด้วยเพราะว่า
สมอง
เหรอ
สมองนี่สั่งการในเรื่องของการบังคับ
เป็นตัวสั่งการทั้งหมด คนที่สติไม่ดีทำไมถึง
ร่างกาย ครับ
เริ่มยกไม้ยกมือช้าหรือคนที่สมองฝ่อเริ่มเดินช้า
เออ
อืม
ค่ะ
เดินลงบันไดช้าลง
ครับ
เอ็นนี่มันยึดหมดเลยนะคนถ้าสมองสั่งการไม่ได้เอ็นก็ยึดเราเห็นคนเป็นอัมพฤกษ์ไหม
อืม
เคยเห็น
ครับ
ต้องผลักขาออกอย่างเงี้ย
สิ ใช
อืม
ผลักอ่อกงอเข้ามือกำเนี้ยผลักเดี๋ยวก็งออีก
นิ้วล็อกนิ้วล็อก
อืมอืมอืม
เห็นไหม
อาจารย์นิ้วล็อก
อืมอืม
อ่า สาหร่ายแดงจัดการได้หมด
อืม
เหน็บชาเดี๋ยวนี้คุณเป็นมา
ครับ
อ๋อ
ตะคงตะคริว
ผมผมจะเป็นในเวลาแบบว่าสมมตินั่งนั่งอยู่นานๆแล้วแบบพอลุกขึ้นมาทีมันจะแบบโอ้โห
ครับ
โอ้มัน
แบบ
ครับ
เริ่มจะไม่ไหว
นั่นคืออาการของพังผืดเกาะทำให้เกิดตะคริวทำให้เกิดอาการของ
อ่า
เออ
เหน็บชานิ้วล็อกเส้นยึด จะบอกพี่ชินว่าอาจารย์อันนี้
อืม ครับ
ครับ
บอกคุณผู้ชมเลยนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ตอแลเลยนะคะ
อืม
จอมยุ่งเนี่ยคราวที่แล้วที่อาจารย์มาเนี่ยจอมยุ่งซื้อไป
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าน้องตอนนี้โหมออกกำลังกายมากเพราะน้องลดความอ้วนอยู่
ครับ อืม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 
น้องบอกพี่ตุ๊กปกติผมกินนะผมปวดไปคือผมแบบปวดตัวมากเลยผมจะกินพวกวิตามินซีหรืออะไรเงี้ย
อืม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 
ครับ
ไม่ดีขึ้นแต่พอกินสาหร่ายแดงน้องกินไปจะหมดกระปุกแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจอมยุ่งมาพรุ่งนี้ถามได้
อืม
ครับ
อ๋อ
น้องบอกว่าพี่ตุ๊กโทรมาบอกวันนี้อาจารย์มาใช่ไหมสั่งให้ผมอีกสามบอกเอาไปทำไมผมกินผมกินแล้วกล้ามผมใหญ่ขึ้น
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วผมไม่มีอาการปวดเมื่อยเลยมันเกี่ยวอะไรอะคะอาจารย์ทำไมมันช่วยจอมยุ่งขนาดนี้
คล่องตัว อ่า ก็มันช่วยเรื่องเอ็นเรื่องเส้นไงที่บอกว่ามันเรื่องเอ็นเรื่องเส้นนักกีฬาพวกไตรกีฬาเนี่ย
ครับ อืม
ที่ได้ชนะเลิศสองคนนะอีกคนอายุเจ็ดสิบแปดอีกคนอายุยี่สิบเจ็ดชนะเลิศเป็นที่หนึ่งเขากินสาหร่ายแดงก่อนหน้านี้ไปสามเดือน
ครับ อืม อ
ค่ะ
นะพอเขารู้เรื่องงานวิจัยพวกเขากินโดบเลยเพราะ
ื ม ครับ
ค่ะ
ใครที่เดินเหินช้าสมองสั่งการไม่ค่อยดีเริ่มมึนๆสมองเริ่มฝ่อนี่นะ
เออเออเออ
สาหร่ายแดงฟื้นฟู
แต่ไม่ถือเป็นยาโดปไม่ใช่นะฮะแต่ว่าคือมันช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่ฮะฟื้นฟู
ค่ะ
การเหวี่ยงข้อการเดินเหินคล่องตัว
คล่องตัว นักกีฬาเนี่ยอย่างพวกเล่นเทนนิสนี่นะพอเล่น
อืมอืม
ค่ะ
นานๆปุ๊บตรงนี้ล็อกเลยตรงนี้ล็อกเลยตรงข้อมือล็อกเลย
ครับ อืม อืมอืมอืม
จนต้องหยุดอาชีพว่าเมื่อก่อนเราสามารถตีด้วยกำลังเท่านี้นะเขาวัดเป็นปอนด์ปอนด์นะฮะ
ครับ
เราตีจำนวนปอนด์เราน้อยลงเรื่อยลงเรื่อยอย่างเงี้ยนะ
เออ
อืม
ค่ะ
อัดสาหร่ายแดงสักหกกระปุกฮะ
อ
จริงเห
ห้าถึงหก
ืม
รอ
กระปุก
ครับ
คลายตัวเหมือนเดิม
อืมอืม
นะจำนวนปอนด์ในการตีเนี่ยในการวางน้ำหนักเนี่ยจะจะมากขึ้นทันทีเลย
ครับ อาจารย์อย่างนี้วิธีการทานนี่ทานยังไงครับ
เออ นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนป่วยแล้วเนี่ย
ครับ
ให้ทานเช้าสองเย็นสองเลย
เออ
อืม
แต่ถ้าเราทานเพื่อบำรุง
อืม
สองวันหนึ่งเม็ดก็พอ
สองวันหนึ่งเม็ด
คนที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อีกอย่างหนึ่งนะ
เออที่เพ่งแบบ
อ่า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 
อ่า
เห็นอาจารย์บอกว่าเลนตาของเราเนี่ยมันจะมีอะไรนะที่มันไม่
มันมีตัวกรอง
ครับ
เออ
ไอสารพวกพวกสารที่สารสีเขียวหรือสารสีแดงในในพืชเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ไอพวกนี้มันจะเข้าไปซ่อมไม่ได้
อืม
มันผ่านตัวกรองไม่ได้แต่ปรากฏว่าสาหร่ายแดงเป็นสาหร่ายชนิดเดียวที่ผ่านตัวกรองเนี่ยเข้าไปรักษาสายตาบำรุงสายตาให้เราได้อย่างรวดเร็วเลย
อืม
อืม
นะแต่ขอใช้เวลานิดหนึ่งนะ
อืม ครับ
สักเดือนหรือสองเดือน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีผลการทดลองให้ชมว่าเจ้าสาหร่ายแดงนี้นะคะสามารถผ่านที่บอกอาจารย์บอกว่าเป็นกระจกเลนตาเนี่ยเข้าไปได้ยังไง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ทั้งๆที่ตัวอื่นเข้าไม่ได้เห็นอาจารย์บอกว่าตัวนี้
ครับ
มีวิตามินสูงด้วย
คือถ้าใครบอกว่าวิตามินซีดีวิตามินซีช่วยให้ท่อเลือดเราเหนียวไม่แตก
ครับ
ค่ะ
ง่ายคนที่ท่อเลือดไอแตกง่ายเนี่ยคนพวกนี้จะเป็นมะเร็งง่าย
อืม ครับ
นะตัวนี้มันเหนือกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า
โอ้โห
นี่คืองานวิจัยฮะเป็นงานวิจัยนะเป็น
ครับ
งานวิจัยจากห้องแลบนะ
งานวิจัย ครับ
แล้วทำออกมาเรียบร้อย
คะคุณผู้ชม
หกพันเท่าเหนือกว่าวิตามินอีซึ่งว่าปกป้องผิวนี่นะไม่ให้เราเจอแสง
แล้ว อืม
ยู วี ไม่ให้แสง ยู วี ทำให้เราแก่เร็วเหี่ยวเร็วเนี่ยนะ
เออ
ครับ
ห้าร้อยห้าสิบเท่า
เอาอย่างนี้แสดงว่าถ้าตุ๊กตากินสาหร่ายแดงเนี่ยตุ๊กตาก็
โอ้โห
สามารถตากแดดได้
ตากแดดได้โดยแบบไม่ต้องใช้ครีมกันแดด
ผิวไม่กร้าน อืมอืม
ครับ
ผิวไม่ก้าน
ผิวไม่กล้า
แล้วอาจารย์บอกว่ามีวิตามินซีสูงผิวหนูก็จะขาวใส
ครับ
แล้วก็จะไม่แก่และอาจารย์บอกว่ามีวิตามินอีก็เยอะอีกดังนั้นผิวก็จะนุ่มชุ่มชื้น
ห้าร้อยห้าสิบเท่า ครับ
ครับ
อุ้ยนี่เป็นมีได้รับรางวงรางวัลด้วยนี่คะอาจารย์
มีอ่าเขาไม่ใช่เรียกว่ารางวัลเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าการัน
อ่า
เป็น
ตี
ยูเอส Patent
ผลการรับรองใช่ไหมฮะ
ผลการรับรองจากรัฐบาลอเมริกาให้ถึงสามรางวัลนะ
ครับ อืม
อ่ารางวัลที่หนึ่งก็คืออย่าเรียกว่ารางวัลเป็นการรับรองลดอาการปวดข้อ
ค่ะ
อืม
มือเนื่องจากการเอ็นอักเสบนี่นะนี่
ครับ
เออ
ก็ได้ ยู เอส Patent นะ
อุ้ยเลิศน่ะ
อืม
เป็นแผลผุพองง่ายเป็นแผลในปากง่ายเนื้อช้ำง่ายที่ทำให้เราเป็นมะเร็งง่าย
อ่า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 
นี่ก็ได้ ยู เอส Patent นะหกสามสี่สี่สองหนึ่งศูนย์
ครับ
อ่ะมีเลขจดแจ้งนะ
นะ อ่าแล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอยู่หน้านี้แต่ อ่านี่ในเรื่องการปกป้องแสง ยู วี ที่ผมว่า
เออ
ครับ
ผิวเราสามารถโดนแดดได้สบายเพราะว่าเท่ากับเรามีฟิล์มเคลือบในตัวเลยทุกเซลล์
อื
อืม
นะ
ม
คือเหมือนคนเราคุณผู้ชมอาจารย์พูดอย่างนี้จะเข้าใจแล้วคนเราเนี่ยต้องการป้องกันแสงแดดก็มาทาครีมแต่จากภายนอกทาเข้าไปทาเข้าไปสิพอเวลาอาบน้ำล้างมันก็ออก
ครับ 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 ครับ
อืมมัน
แต่
เหงื่อ
ไม่ซึม
ตัว
ออกมาก็ออก
เข้าไปไง
เออแต่ตัวของสาหร่ายแดงเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยบำรุงจากภายในเพราะว่าสุขภาพที่ดีคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าต้องมาจากภายใน
ข้างใน
อืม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 
ถูกไหมคะภายในเท่านั้น
ข้างในก่อน
ทีนี้ถ้ากินไปเนี่ยผิวมันก็อาจจะเงา
ครับ
ครับ
เงาดูเงาชุ่มชื้นสุขภาพดีและตากแดดได้
ครับ
ครับ
คือเรียกว่าสุขภาพดีจากภายในแต่ว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยเห็นบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือด
อืม รูมาตอย
รูมาตอยโรค
ต่อย
ครับ
เกาต์เบาหวาน
เขา
พ่อหนูเป็นเบาหวานเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดกินสาหร่ายแดงได้ไหม
มันดีขึ้นเลย ได้ดีขึ้นเลย
พวกโรคเสื่อมโรคโรคเสื่อมทั้งหลาย
คือโรคเขาเรียกโรคเสื่อมโรคนี้ไม่มียารักษา
ครับ อืมอืมอืม
ทานเพื่อฟื้นฟู
โรคเสื่อมต่างๆ
ครับ
นะแต่มันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าเด็กก็ทานได้คนเล่นกีฬาเด็กเล็กๆจนถึงคนเฒ่าคนแก่ไม่ใช่เฉพาะคนป่วย
อืม ครับ
ผู้หญิงทานเพื่อความสวยรอยตีนกาไม่เกิดขึ้นกับเราให้เกิดขึ้นกับคนอื่นไป
อืม ครับ
ครับ
เดี๋ยวมามีการทดสอบให้ดู
อืม
ครับ
อาจารย์บอ
อ่า
ว่าโมเลกุลมันเล็กนะ
กว่า อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อย
คือถ้ากระดาษเนี่ยนะพอเราขีดหมึกลงไปเนี่ยถ้าหมึกตัวไหนทะลุออกด้านหลังแสดงว่าหมึกนั้นโมเลกุลเล็ก
อืม
อย่างสาหร่ายแดงพิสูจน์ว่าโมเลกุลเล็กเนี่ยลองหยดใส่เสื้อผ้าคุณซักไม่ออกเลย
เพราะมันทะลุไปถึงเนื้อผ้า
จริงเหรอ
มันทะลุไปฝั่งนู้นนั้นเราสาธิตกับกระดาษเพราะว่าเสื้อเดี๋ยวซักไม่ออกนะ
ข้างในอืม ครับ
ขีดจากด้านทาจากด้านนี้นะทะลุออกด้านนี้จนไม่รู้ว่าด้านไหนกันแน่เอา
อาจารย์
ตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่าเอาเขียนอะไรก็ได้เอา
แม่แหกค่ะ
เอา
อืม
เออ
ครับ
นี่นะคุณผู้ชม
อ๋อข้างในนี่เป็นน้ำเลยนะฮะ
เป็นน้ำสีแดงฮะ
นี่ขีดอย่างนี้คุณผู้ชม
อ่า อ่า
ต้องขีดดูนะ ขีดอย่างเงี้ยคือถ้ามันทะลุอีกด้านห้นึ่งเหมือนเราขีดอย่างเงี้ย
โอ คือเราจะเช็คว่ามันเป็นโมเลกุลที่เล็กหรือไม่เล็กนะฮะ
อ่า มันโมเลกุลมันเล็กจริงเปล่า ครับ
อ่านี่ตุ๊กตาจะขีดให้ดู
โอ้นี่คุณขีดผมเห็นแล้วเนี่ยมันซึมผ่านมาทางนี้หมดเลยอ่ะ
เสื่อมมันทางนี้หมดเลย
คุณผู้ชมอ่ะดูนะ
ในด้านนี้นะฮะ
นี่ดูนะว่ามันเป็นเป็นด้านนี้นะสาลายแดง ถ้าเกิดว่าหันกลับหลังอีกด้านหนึ่งแล้วมันเหมือนด้านนี้เป๊ะแสดงว่า
โมเลกุลมันเล็กอะ
มันผ่านผ่านตัวกรองทั้งหมดเลย
ครับ
เห็นไหม
เนี่ย
ครับ
อาจารย์มงกุฎ
อืม
ครับ
อาจารย์มงกุฎจะเอาใช่ไหมคะ
เพิ่งโทรมาเนี่ยเหรอฮะ
เอออาจารย์มงกุฎโทรมา
เห็นไหม
นี่คุณผู้ชม
อาจารย์มงกุฎเขาชมอยู่นะครับ
คุณผู้ชมดูรู้ไหม
ครับ
ดูรู้ไหมว่าด้านไหนคือด้านที่ขีดดูถ้าไม่รู้นี่แสดงว่าสาหร่ายแดงตัวนี้โมเลกุลเล็กมาก
อืม ครับ
เป็นนาโน
สามารถ ผ่านประสาทจอตาเข้าไปได้ซึ่งตัวอื่นที่เป็นวิตามินบำรุงผ่านไม่ได้
บำรุง
อือ
ครับ
มันเลิศตรงนี้
หือ
แต่ว่าถ้าใครมีปัญหา
ไม่ดูไม่ออกเลยเนาะว่าด้านไหน
นะ
อืม
ขีดดูสิเสมอเท่ากันอะ
ครับใช่ครับไหนขอดูใกล้ๆหน่อยขอดู
มหัศจรรย์มากคุณผู้ชม
และทานมันจะมีอาการอย่างนี้นะถ้าใครสายตาไม่ดี
ใกล้ๆหน่อย
ขี้ตาออกเยอะมากตอนเช้าเนี่ยนะ
ครับ อืม
โอ้ยนี่ไงเจ้า
ถ้าใคร
อันนั้นร้อนในร้อนในใช่ไหมฮะ
ถ้าใคร เอ่อถ้าใครเอ็นยึดนี่นะฮะเอ็นยึดนี่จะปวดตรงที่ยึดอ่ะ
ครับ
มันจะปวดตรงนั้น
อืม
คือแม่หนูจะชอบนั่งนั่งก้มๆคืออันนี้ไม่มีข้อจำกัดเลยสำหรับสาหร่ายแดงคือกินได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
ครับ
มาเดี๋ยวให้ตุ๊กตาจะบอกว่า
อันนั้นนั้นนั้นทานด้วยนะ
เขาจะกินเม็ดใหม่อ่ะ
ครับ
อืม
อ่ะพี่ชินลอง
กัดการทานที่ดีที่สุดคือกัดให้อมอยู่ในปากแล้วดื่มน้ำตาม
ทำไมต้องอมอ่ะ
แต่ถ้าทานทำไม่ได้เพราะมันมีคล้ายๆขาวนิดๆนะก็ไม่เป็นไรกลืนเลย
อ่ะพี่ชิน
ไม่ไม่คาวครับผมเคยลองแล้ว
ลอง อ่ะพี่ชินกัดอ่ะ กัดให้แตกในปากเลย
ไม่หุบหน่อยเดี๋ยวกระเด็น
อืม
อ่ะอ้าปาก
ให้แตกก่อนเอาเป็นตุ๊กแกเลย
อ้าปากรู้ว้า
แดงเลย
ยิ้มเด้แลบ
ครับ
อืม
ลิ้น
แดงเลย
อ่ะพี่ชินกิน
ครับ
แต่ว่า
คือ พี่ชินก็ได้พี่ชินได้กินแล้วนะได้ไปกินกินยัง
ไม่ ไม่คาวนะฮะ อืม กินแล้ว
เป็นไงมั่ง
ผมกินได้วันหนึ่ง
ทำไมคุณดูผอมลงอ่ะ
อืม อย่าพึ่งสิ
เอาเหรอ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 เพิ่งได้ไปวันเดียวปลอมแล้วลูกตาก็ได้มาหลายวันแล้วคุณผู้ชม
ครับ ครับ
กินน้ำไงอันนี้กัดให้ดูว่า คือเรากินจริงนะคะก็ทดสอบให้ดูว่า
อืม
ฮะ
ปากแดง
อืม
ข้างในแดงหมดแล้ว
แล้วแล้วกลิ่นแบบสาหร่ายอ่ะกลิ่นหอม
อ่า
เดี๋ยวโดนเสื้อไม่ได้นะโดนเสื้ออย่าว่ากัน
นะ
เนอะ
ซักไม่ออกเลยฮะ
อืม ซักไม่ออกเลยนะฮะ
โมเลกุลเล็กมากเหมือนสีเลย
ครับแต่จริงๆแล้วเวลาทานนี่ต้องกัดไหมครับอาจารย์
คือถ้าทานแล้วกัดแล้วอมอยู่ในปากสักแป๊บหนึ่งค่อยกลืนดีที่สุด
อืม อ๋อ
อ่ามันจะบำรุงสมองเร็วมากเพราะต่อมเอ่อมัน
ครับครับครับ
โคนลิ้นเรามันมีจะจะมีตัวดูดอาหารอยู่
อืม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 
ใครที่กินอาหารช้ากินอาหารอยู่ในปากนานๆคนนั้นสุขภาพดีมาก
เออ
ครับ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมสาหร่ายแดงตัวนี้ถึงเป็นสุดยอดของราชาการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ
อืม
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากทำไมผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเออเนี่ยตัวนี้ก็มีการต่อต้านอนุมูลอิสระไอ้นั่นก็มีคุณผู้ชม
อืม
อนุมูลอิสระคือความแก่
อืม
ครับ
ทำไมทุกผลิตภัณฑ์ต้องเออ
ต่อต้านก็คือไปทำให้มันแก่ได้ช้าลง
ครับ
จะไปทำให้อย่าเข้ามาความแก่เอาออกไปเอาออกไปคือเราจะแก่ช้าลงแต่ตัวนี้เป็นราชาของสุดยอดการต่อต้านความแก่
อืม
ครับ
เราต้องพูดอย่างนี้และ
อืม ครับ
อาการเสื่อมต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายไม่ว่าจะเสื่อมจากประสาทจอตาจากผิวหนังจากข้อจากเส้นเอ็นจากหัวเข่าจากกระดูกทุกอย่างมันมีอัตราความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะเสื่อมได้และ
ครับ
อืม
ที่สำคัญว่าโรคเสื่อมอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าใครที่เป็นภูมิแพ้อย่างตุ๊กตาเนี่ยก็กินสาหร่ายแดงมาเดี๋ยวนะตั้งแต่วันนั้นพร้อมจอมยุ่งอ่ะ
ครับ
ครับ
สามสี่ประมาณเออไม่ถึงอาทิตย์
ก็น่าจะได้ ไม่ใช่ มาสองอาทิตย์แล้วที่อาจารย์มาตั้งแต่คราว
อ่า
อืม
นู้น
ครับ
ครับ
ในเรื่องของภูมิแพ้คือหายไป
อืม
ไม่ฟึดฟัดไม่สั่งน้ำมูกไม่ขยี้จมูก ไม่คืดๆอย่างเงี้ยคือยอมรับเลยกลางคืนนอนหายใจคล่องและสิ่งหนึ่งที่ได้มาก็คือว่าเรารู้สึกว่าความจำเราดีขึ้นเพราะตัวนี้ใครก็ตามที่ไม่กินอาหารเช้าคุณผู้ชมรู้ไหมว่าความจำเราจะเบลอร์บางทีโทรศัพท์วางไว้เนี่ยบางทีกุญแจรถวางอยู่ข้างหน้ายังหาไม่เจอลองเช็คตัวเองดู
อืม ครับ อืม อ๋อครับ
ถ้าตัวเองเป็นอย่างนั้นคือ นั่นแหละคุณเสี่ยงแล้วพี่ชินเคยเป็นไหม
ผมไม่ค่อยเป็นฮะ
อืมจำไม่
ไม่ค่อยเป็นผมจะเป็นผมจะเป็นลักษณะเวลานั่งนั่งนานๆแล้วแบบว่าอย่างที่
หามือถือไม่ แล้วข้อยืด
ครับ
บอกอะฮะ
ก็เนี่ยคือแก่ไง
ลุกขึ้นมาแล้วมันปวด
อืม
มัน
มันเมื่อยไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ลงจากรถช้าลง
เออ
นะลงจากรถเอ้ยทำไมต้องบิดอยู่พักนึงจะวิ่งเข้าห้องน้ำได้เราเราจอดที่ปั๊มสังเกตไหม
เออเออเออ ครับครับคือ
เออ
ขวดเดียว
คือเรื่องของความคล่องตัว
คล่องตัว
มันน้อยลงแต่ว่าพอทานแล้วมันรู้สึกว่ามันก็ขยับ
ลงจากรถเร็วขึ้น
ได้ดีขึ้นอืมอืม
เรา
เออ
อืมอืม
รำคาญคุณพ่อคุณแม่ลงจากรถช้าเหลือเกินเราก็จะเข้าห้องน้ำเหมือนกันเราไปต่างจังหวัดเนี่ยนะ
อ่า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 ครับ
ขวดเดียวเดี๋ยวท่านสามารถเดินลงอย่างรวดเร็ว
อืม อืม
อ่ะให้คุณผู้ชมชมนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดในโลกนะอันนี้มาจากเมืองนอกใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ครับ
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 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัววิตามิน อี ที่มีมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ เท่า
ครับ
ครับ
แล้วก็มีโคเอนไซม์ คิว สิบ คืออะไรคือความยืดหยุ่นของผิวถ้าผิวของเราไม่มีความยืดหยุ่นจับแก้มไปแล้วปุ๊บบุ๋มติดไม่ติดมือออกมาหรือคุณนอนเป็นรอยเสือรอย
อืม อืม
หนังสือพิมพ์รอยอะไรก็ตามที่คนดูรู้ว่าผิวของคุณขาดความชุ่มชื้น
ครับ
และก็มีส่วนผสมของวิตามินเอ่อวิตามินซีถึง
อืม
หกพัน เท่าปกติแล้วทุกวันนี้เขาจะให้เราทานวิตามินซี
อืม
ครับ
พันมิลลิกรัม
พันมิลลิกรัม
แต่อันนี้มากถึง หกพัน เท่านะคะ
แค่ครึ่งเม็ดเราก็ชนะแล้ว
ครับ
ใช่นะคะ
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ยังมีในส่วนของ lipoic acid อะไรนะเอ่อที่มันเป็นแบบ lipoic acid อ่ะอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษแต่ตัวเนี้ย
ครับ
ไหนครับ
ตัวที่สองอะไรสักอย่างอ่ะ
ไลโปอิก acid ใช่ครับ
เออ acid เนี่ย
ครับก็คือกรด
ตัว
สิบห้าเท่า
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าสุดยอดความปรารถนาของทุกผลิตภัณฑ์ที่จะมีแต่มันรวบรวมอยู่ในสาหร่ายแดงอันนี้
ครับ
อาจารย์บอกว่านิ้วล็อกขอกี่อาทิตย์หายนะ
อืม
นิ้วล็อกขอสักสองอาทิตย์
สองอาทิตย์หายแล้วเบาหวานความดันอะไรพวกนี้มันลดลงได้
ครับ พวกนี้ จะลดลงนะอย่าเรียกว่าหายดีกว่าก็ต้องแก้ที่พฤติกรรมด้วยนะคนเป็นเบาหวานห้ามกินน้ำตาลทรายขาว
เออ
ห้ามกินผงชูรสห้ามกินน้ำอัดลมโดยเฉพาะน้ำอัดลมสีดำทานไม่ได้
อืม ครับ
เออ
ถ้าทานมันก็ไปยื้อกัน
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้สามารถทำให้ในส่วนของน้ำตาลลดลง
อืม
ครับดีแล้วดีขึ้นครับ
ได้
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะไอ้ตัวเด่นๆเลยเนี่ยไอ้พวกนี้มันคือผลพลอยได้ที่มันได้มาอย่างมหาศาลแต่ไอ้เรื่องของเส้นเอ็นปวดตามข้อเส้นยึดความเสื่อมของระบบต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็น
ครับ สมองเนี่ยสมองกับเอ็นจะไปพร้อมๆกันเลย
สมองเสื่อม เอ็น
ครับ
ครับ
คือถ้าสมองไม่สั่งการปุ๊บมันก็ไปเลยนะทั้งซีก
มันล็อกเลย
อืมใช่
เลยนะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เด่นที่สุดณวันนี้ถึงต้องเชิญอาจารย์มาอีกอาจารย์ขาแพง
เออ
ครับ
ไหมคะ
นั่นสิฮะ
ไม่แพงหรอกฮะ
หนูขอนิดนึงเพราะว่าจะถึงวันแม่แล้วไง
เพราะว่า สาหร่ายแดงแล้วก็อยู่ในน้ำทะเลลึกด้วยนะฮะกว่าจะไปได้มานะครับ
ครับ ครับ กว่าเขาก็จะสูบน้ำจากทะเลลึกเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วมาเพาะเลี้ยงบนบน
อืม
บนเกาะซึ่งเป็นเกาะเป็นคล้ายปล่องภูเขาไฟระเบิด
ค่ะ
ครับ
นะฮะมามามาเพาะแล้วก็ปล่อยน้ำออกให้เจอแสงอาทิตย์เมื่อถึงอายุมันก็จะหลั่ง
อืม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  อืม
อืม
สารสีแดงออกมา
โอ
สารตัวนี้เรา
ค่ะ
้
เอามาสกัดอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
ครับ
ฟังแล้วต้องแบบหลายพันอะผมว่า
มากคุณผู้ชม ดูเด บอกแล้วว่า เทียบไม่ได้เลยปกติถ้าเราขีดข้างหนึ่งข้างหนึ่งจะจางถูกไหมถ้าเป็นปากกา
อืม
ครับ
เมจิกหรือปากกาอะไรก็ตามแต่อันเนี้ยเราแยกไม่ออกเพราะมันสามารถทะลุผ่านได้และนับภาษาอะไรกับเลนส์ของจอตาที่แบบ
ครับ
เริ่มเสื่อม
เริ่มเสื่อมแต่ตัวอื่นเข้าไม่ได้เออต้อกระจกเนี้ย
ตาต้อ ครับ ต้ออะไรได้หมดนะฮะ
โอ้เลิศ
อืม
ถ้าทานก่อนเนี่ยกำลังเริ่มเป็นเนี่ยทานแล้วจะเห็นผลเร็วแต่ถ้าเป็นแล้วอาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง
นะ แล้วสรุปมันเท่า
ครับ
อืม
ไหร่คะ
ราคาขวดละจริงๆ สองพันสี่ร้อย นะเราขายแค่ หนึ่งพันแปดร้อย
อาจารย์ เอออาจารย์ลดหน่อยสิ
อ๋อ
ครับหนึ่งพันแปดร้อย
มีกี่แคปซูลนะอาจารย์
นี่ผมตีในใจผมตีในใจไปว่าน่าจะสามพันหรือ
หกสิบแคปซูล
เพราะว่าที่เมืองนอกอ่ะพี่ชินเห็นป่ะที่มันมีที่ทำคล้ายๆแบบเนี้ย
สองพัน ฮะ ครับ
ขายอยู่นะคะสี่พัน
ครับ
ในนี้หกสิบเม็ดแคปซูล
ครับ
หกสิบเม็ดนะคะคุณผู้ชมหกสิบแคปซูล
นะครับ
แล้ว
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
อ่า
ครับ
อาจารย์ลดให้เฉพาะรายการโหนพลิกชีวิตนะ
นำ
อ่า
ครับ
โอ้โห
เออไม่ใช่ไปโผล่รายการอื่นอาจารย์ขายรายการอื่นถูกกว่าหนูไม่
ครับ เออไม่ได้นะ
ครับ
ให้นะ
อาจารย์ต้องพิเศษ
ครับ
โกรธนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะค่าจัดส่งเป็นไงคะ
ครับ
ส่งให้ฟรีครับ
ส่งให้ฟรีคุณผู้ชมแต่อันนี้กินแล้วเพื่อสุขภาพและอาจารย์ภูริศเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ครับ
ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งดังระเบิดระเบ้อมา เพราะอาจารย์เนี่ยก็ใส่ใจอยู่แล้วอันไหนถ้าไม่ดีอาจารย์ไม่จับ
ครับ คือเราไม่อยากจะสร้าง
อืม
เออ
บาปเพราะเราก็เป็นคนมีครูบาอาจารย์
ครับ
เออ
ผมก็ต้องไหว้ปู่ชีวกผมก็ไหว้ครูยาทุกชนิดนะทุกอย่างที่ทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะทำผิดกับพี่น้องประชาชนเราไม่อยากทำ
อืม
และ
อืม
ครับ
ตัวนี้อาจารย์ภูริศทำเองย้ำว่าทำเองดังนั้น
ครับ
ครับ
ต้องเจ๋งกว่าเดิมค่ะโทรไปที่ศูนย์ แปด เจ็ดนะคะหก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปดย้ำนะคะศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปดปกติ สองพันสี่ร้อย วันนี้อาจารย์ลดให้เหลือแค่หนึ่งพันแปดร้อย
พิเศษเลยครับ
บาท
ครับ
ครับ
หกสิบ เม็ดคุณผู้ชมจะพบว่าสุขภาพดีแน่นอนซื้อเป็นของฝากของขวัญให้กับคุณแม่คุณ
อืม
คุณแม่
พ่อหรือตัวเราเองกินก็ได้ถ้าเกิดว่าตอนนี้อายุยังน้อยก็กินไปถ้าความแก่หรือโรคเสื่อมของเรามันจะชะลอออกไปอีกเราก็ได้เปรียบ
ครับ
ครับ
อืม
สุขภาพดีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์สาหร่ายแดงศูนย์
ต้อง
แปด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง
ห้าแปดห้าแปด
ห้าแปดห้า แปดหนามีมีเอาลงมีเอาลง
ปกติสองพันสี่ร้อย บาทเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเท่านั้นนะฮะ
ใช่พิเศษเฉพาะเป็นแฟนรายการโหนพลิกชีวิตเท่านั้นรีบโทรนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ภูริศมากๆที่ให้เกียรติกับ
ครับ
ครับ
รายการนะคะขอบคุณค่
ครับครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ค
ะ
สวัสดีครับ
รับ
อ่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะคุณผู้ชม
มีทางถ้าหากไม่ยอมแพ้